แม่กับลูกชวนกันทำลายศพคุณผู้ชมจำเผานั่งยางชลบุรีได้ใช่ไหมแล้วเมื่อวานนี้ที่ช่องแปดก็รายงานอีกว่าตำรวจเข้าไปล็อกตัวแก๊งนี้
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ขึ้นภาพ เอ่อเอาตอนผังคนก่อเหตุมาก่อนเลยก็ได้นะฮะพร้อมกับภาพกองเอ่อกองผู้เสียชีวิตที่โดนเผา ไปอย่างเร็วเลยฮะประเด็นก็คือว่าตอนที่เกิดเรื่องเนี่ยคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้หลังจากที่ไปเจอศพคนตายใช่ไหม
ค่ะ
ที่โดนเผานั่งยางเนี่ยแล้วแกขับโบลท์คุณผู้ชมครับสุดท้ายเลยเนี่ย ประเด็นก็คือว่าในจุดนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ตำรวจเข้าไปล็อกตัวกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดที่มันน่าตกใจเลยก็คือว่าในแก๊งผู้ต้องหาเนี่ยคุณผู้ชมเห็นผังตรงนี้ใช่ไหมฮะมันมีทางด้านของนายวากับแฟนสาว
ใช่
และก็ที่สำคัญก็คือมี
แม่ก็คือคุณเอลียา
เอริยาเมื่อวานนี้ตำรวจไปล็อกตัวแล้วก็พบว่า วงจรปิดที่เราเห็นว่ารถเนี่ยที่ขับมาก็เพราะว่าในธีรพัฒน์ใช่ไหมธีรพัฒน์ในธีรพัฒน์เนี่ยมันขึ้นโบ๊ของคนตายคนตายชื่ออะไรนะเม
ค่ะ คนตายชื่อธนาทิพย์หรือโน่ค่ะ
เออมันขึ้นโบ๊เสร็จเรียบร้อยมันไม่มีเงินจ่ายมันฆ่าทิ้งเลยและหลังจากนั้นมาโทรศัพท์ปรึกษาแม่ให้แม่ไปซื้อน้ำมันแล้วมาเผาทิ้งตัดภาพกลับมาวันนี้เลยครับคุณผู้ชมฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลาหลังจากที่วันนี้ตำรวจเองเขาไปล็อกตัวฆาตกรฆ่าเผานั่งยางได้ล่าสุดวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะที่น่าตกใจคือแม่ดันไปซื้อน้ำมันด้วยนักข่าวพยายามจะเอาไม้จี้ปากถามแม่ถามว่ายังไงเม
อืม ค่ะ อืม คือวันนี้นะคะทางด้านของนักข่าวเนี่ยพยายามไปถามคุณแม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะปรากฏว่าคุณแม่ของเนวาเนี่ยไม่ตอบแต่อย่างใดจะสีหน้าค่อนข้างเครียดเพราะว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยมีการคุมตัวมาสอบค่ะ
นี่ คุณผู้ชมครับและเปิดภาพนิ่งด้วยครับตอนซื้อน้ำมันนะฮะเอามาคู่ขนานกันเลยอย่างรวดเร็วเพราะจากหลักฐานทั้งหมดเนี่ยคือที่แม่ดิ้นไม่หลุดเนี่ยดันช่วยลูกชายเพราะมันมีภาพนิ่งที่แม่ไปซื้อน้ำมันแล้วก็ปรากฏว่ามันมีการไปขโมยยางรถยนต์มาด้วยจากเหตุการณ์ครั้งนี้นักข่าวก็เลยเหมือนตั้งคำถามบอกแม่ก็รู้ว่าลูกฆ่าคนตายแล้วแม่ทำไมมาช่วยอำพรางศพเอาฟังเสียงครับ
ลูกแบบนั้นใช่ไหมคะ
อ๋อ ไม่ค่ะ ไม่ ไม่
โทษครับ
แม่ครับ
ตอนนั้นเราคิดจะห้ามลูกเราไหมฮะ
ขอโทษครับ
ห้ามค่ะ ห้าม
แต่ลูกเราตอนนั้นพูดอะไรกับเราบ้างครับคุณแม่
บอกให้เขามอบตัวไหมแม่ ที่เราร้องไห้นี่คือเรา
อืมเราอยากจะขอโทษอะไรกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตไหมครับ เพราะเขาก็มีลูกด้วยนะฮะ
พูดได้นะครับแม่
แม่พูด
เราสงสารเขาไหม
ค่ะ
อืม
อยากจะขอโทษอะไรไหมครับ
จะเห็นว่าแม่ร้องไห้นะฮะขณะเดียวกันเนี่ยไอ้เจ้าลูกชายตัวแสบเลยคนที่ฆ่าพนักงานโบ๊จนกระทั่งตายแล้วโทรศัพท์ไปชวนแม่มาอำพรางเนี่ยนะฮะในธีรพักษ์ครับตัดภาพไปหน่อยนะฮะวันนี้ตอนที่เอามาสอบสวนเจ้าตัวได้แต่เดินก้มหน้าแม้ผู้สื่อข่าวพยายามจะสอบถามในหลายประเด็นแต่เจ้าตัวไม่ตอบคำถามใดๆทั้งสิ้นครับ
แผนที่จะทำอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เราคิดอยู่นานไหมครับตอนนั้น คือเราตั้งใจไปชิงรถเขาหรือยังไงครับ ว่าตอนที่เราทำเนี่ย ตอนนี้เราเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ว่า ตอนนี้เสียใจไหมครับกับสิ่งที่เราเกิดขึ้น เราอยากจะพูดหรืออยากจะอะไรกับครอบครัวผู้เสียชีวิตไหมครับ เราทำคนเดียวหรือว่ามีใครร่วมรถ
คุณผู้ชมครับนี่คือทางฝั่งของคนที่ต้นเหตุเลยแล้วพาแม่มารับกรรมด้วยนะฮะเพราะแม่ก็ดันร่วมขบวนการเผานั่งยางด้วยกลับมาตรงนี้แล้วเราจะเปิดหลักฐานนะฮะก็คือวงจรปิดอีกเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ
โอ้หน้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่งผ่านแอปเนี่ยนะฮะแต่ใจร้ายจังเลยล่าสุดวงจรปิดเป็นยังไงเมไล่เลย
ค่ะ คือเราจะไล่เลียงตั้งแต่ทางด้านของผู้ตายเนี่ยไปรับตามที่ทางด้านของผู้ก่อเหตุเนี่ยเรียกโบไปเนี่ยนะคะจนกระทั่งถึงสุดท้ายเขาหนีและถูกจับได้ที่พิษณุโลก
ก็คือในวาเรียกทางด้านของน้องธนาทิพย์ใช่ไหมอ่ะเปิดภาพขึ้นมาเลยครับ
ใช่ถูกต้องค่ะ ก่อนที่จะมีการเรียกรถเนี่ยภาพวงจรปิดภาพแรกของวันที่สิบสองมกราคมตอนตีสามสิบนาทีนะคะจะเห็นรถกระบะแต่งซิ่งคันหนึ่งไปส่งในวากับแฟนสาวก็คือรมิตาหรือตาเนี่ยที่บริเวณริมถนนก่อนค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ขับออกไปนี่
อืม คือพูดง่ายๆคือส่งแล้วมันจะต้องเรียกโบแล้วแหละใช่ไหมเม
ใช่ กระบะแต่งซิ่งคันนี้มาส่งสองคนนี้อยู่ริมถนนแล้วสักพักเนี่ยสองคนนี้เรียกโบค่ะซึ่งโบก็คือรถของผู้ตายคือน้องธนาทิพย์หลังจากนั้นเนี่ยจะมีการขับมารับทางด้านของสองผู้ก่อเหตุที่ริมถนนค่ะ
เออ อืม อ่ะ เดี๋ยวดูช้าๆเลยอ่ะตอนมารับใช่ไหมครับเม
ภาพต่อไปเลยค่ะ ใช่ก็จะเป็นรถที่
นี่ ส่งไอ้เจ้าวาพูดง่ายๆคือเพื่อนส่งแล้วอ่ะจบไปนี่
ใช่ เนี่ย รถของผู้เสียชีวิตน้องธนาทิพย์มารับตอนเวลาประมาณตีสามยี่สิบเก้านาทีของวันที่สิบสอง
มาแล้วฮะ โอ้โห คุณผู้ชมฮะแล้วใครจะคิดว่าหลังจากนั้นมันฆ่าเขาอย่างโหดเหี้ยมอ่ะโดยการเอามีดปักข้างหลังเขาเนี่ยนะฮะเพราะมันนั่งอะไรไหมฮะ
ค่ะ
โอ้โหและที่มันน่าตกใจคือแม่ดันทะลึ่งไปร่วมซื้อน้ำมันกับลูกอีกเนี่ย
ใช่
อ่ะต่อครับเมย์
นี่เป็นวงจรปิดตอนตีสามยี่สิบเก้าซึ่งเมื่อวานที่เราเล่าให้คุณผู้ชมว่าพยานที่เห็นเหตุการณ์ที่ได้ยินเสียงผู้ตายเนี่ยร้องขอความช่วยเหลือคือตีสี่แสดงว่าหลังจากขึ้นรถอีกครึ่งชั่วโมง
อืม ฆ่าทิ้ง
เขามีการฆ่าทิ้งและวงจรปิดตัวต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะก็จะเป็นเมื่อวานนี้ที่เขารถชนจำได้ไหมคะ
โอ้โห อ๋อใช่ใช่ก่อนมันจะโดนก่อนที่พวกนี้มันจะโดนจับนะฮะสองผัวเมียกับแม่มันเนี่ยคุณผู้ชมฮะปรากฏว่ามันขับรถแล้วไปโดนมอเตอร์ไซค์ขับชน
อืม
อาทีมงานเปิดภาพใหม่ต่อไปเลยครับไม่ต้องเวียนแล้วนะฮะ
ค่ะ
ถัดมาเลยครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นค่ำคืนของวันที่สิบสองมกราคมและต้องบอกว่าศพอยู่ในรถกับเขาเนี่ย
เออเพราะมันฆ่าแล้ว
หนึ่งวันนะตั้งแต่ตีสี่อะค่ะจนกระทั่งเนี่ยรถมาชนตอนนี้ที่ ร้านสะดวกซื้อที่เขาจะออกเนี่ยหนึ่งวันด้วยกันรถชนเสร็จรถก็เป็นรอยค่ะคุณผู้ชมชนกับมอเตอร์ไซค์หลังจากนั้นคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าข้ามคืนไปสี่ชั่วโมงก็คือตีสองสามสิบเจ็ดนาทีของวันที่สิบสามมกราคม เขาไปขโมยยางรถยนต์แล้วค่ะก่อน
อ๋อเพื่อจะอำพรางเหรอ
เพื่อจำพรางหลังจากชนแล้วและรถพังแล้วนะคะไปตัวต่อไปเลยค่ะ
ไหนฮะ
ก็คือเขาไป เป็นการขับรถผ่านมากกว่าคือเราไม่เห็นตอนเขาไปซื้อ
อ่ะ มีตอนขโมยน้ำมันเออขโมยยางไหม
ขโมยยางค่ะ
อ่ะเปิดขโมยยางขึ้นมาเลยฮะเพราะอย่างที่บอกมันฆ่าเสร็จมันต้องไปหายางแล้วเอาตัวสำคัญขึ้นมาเลย
อันนี้ขับรถผ่านเฉยๆเพื่อจะไปขโมยยางรถยนต์ไปก่อเหตุค่ะ
นี่ เอาตัวสำคัญขึ้นมาเลยแล้วกันนะฮะ
อ่ะหลังจากนั้นค่ะไปซื้อน้ำมันแล้วค่ะ
เออคือแม่มาเกี่ยวข้อง
ซึ่งจะ อ่าใช่เพราะหลังจากนี้เนี่ยจะเห็นคุณแม่อยู่ในรถคันนี้ซึ่งไปที่ปั๊มน้ำมันเป็นที่เรียบร้อยพอไปถึงปั๊มน้ำมันปั๊บเนี่ยเข้ามาจอดและคนก่อเหตุก็คือนายธีรพัฒน์หรือธีรพันธ์เนี่ยนะเป็นคนขับแล้วก็มีแฟนสาวรมิตากับแม่เนี่ยอยู่ในรถเนี่ยเขาลงจากรถแหละ
โอ้ นี่ โอ้โห
แล้วศพอยู่ต้องบอกว่าอยู่หลังรถนะคะศพนะอยู่หลังรถ
คือเอาศพซ่อนเอาไว้
ใช่แล้วเนี่ยไปซื้อน้ำมันใส่แกลลอน
ไม่มีกลิ่นศพเหรออ๋อเพิ่งวันเดียวข้ามคืนข้ามคืนคุณผู้ชมดูฮะแล้วแฟนสาวสิบหกอ่ะก็รู้ว่าผัวกำลังฆ่าคนตาย
ใช่ เอลียานี่คือแม่เนี่ยค่ะแล้ว
ไม่แต่มันมีแฟนสิบหกด้วยไหมฮะน้องตา
แฟนสิบหกคือรมิตาคนนี้ค่ะ
เออ
แล้วน้องรมิตาเนี่ยจะเป็นคนจ่ายผ่านแอปมือถือด้วยการสแกนจ่ายแล้วคุณแม่ถือแกลลอนน้ำมัน
โอ้โห นี่แต่ต้องบอกก่อนว่าน้องละมิตายังไม่เกี่ยวข้องนะฮะเดี๋ยวต้องให้สหวิชาชีพสอบน้องเอ้ยแล้วน้องยังจะคบกับมันต่อไปอะมันฆ่าคนต่อหน้าน้องขนาดนี้เอางี้ขึ้นไทม์ไลน์เลยค้างภาพนี้เอาไว้ด้วย เวลามีจำกัดแล้วเอาขึ้นไทม์ไลน์เลยฮะแล้วค้างภาพเติมน้ำมันเอาไว้ก่อนนะคือพอเริ่มต้นเลยคุณผู้ชมฮะตั้งแต่ตอนมันเกิดเรื่องเลยเนี่ยไอ้แก๊งแม่ลูกกับแฟนสาวเนี่ยนะฮะเรียกโบเนี่ยคือสิบสองมกราหลังจากนั้นคุณผู้ชมครับมันฆ่าเขาทิ้งแล้วมันก็ขับรถไปแต่ต่อไปเรื่อยๆตามที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละแสดงว่าศพคาอยู่ในรถจนกระทั่งมันไปประสบอุบัติเหตุตอนห้าทุ่มใช่ไหมเออขออภัย
สี่ทุ่มกว่าห้าทุ่มแหละค่ะ
ก็คือข้ามวันแล้วหรือเปล่าเม
ก็คือตั้งแต่ตีสี่จนกระทั่งถึงคืนนั้นน่ะก็ประมาณวันหนึ่งอะ
เออ แสดงว่ามันขับวนไปเรื่อยๆจนกระทั่งพอตกดึกปั๊บมันไปชนกับมอเตอร์ไซค์ก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะและหลังจากนั้นศพมันก็ยังอยู่ในรถและมันก็จะมาต่อเนื่องครับหน้าถัดมาก็คือพอตีสามเข้าสิบสามมกรามาไปขโมยยางรถยนต์ตีสามห้าสิบหกแม่ก็แวะมาซื้อน้ำมันและหลังจากนั้นเอาไปเผานั่งยางจนกระทั่งสุดท้ายเลยคุณผู้ชมฮะสิบสี่มกรามันเริ่มขับหนีอ่ะเปลี่ยนภาพทางซ้ายฮะเป็นวินาทีตอนที่มันเริ่มขับหนีแล้วนะฮะ
ค่ะใช่ ค่ะ
เพราะหลังจากนั้นพอมันเติมน้ำมันมันเริ่มหนีแล้วจังหวะที่มันหนีเสร็จคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
มันมีข้อมูลที่น่าสนใจก็คือว่า พอมันเริ่มหนี ปรากฏว่าหน้าถัดมา คุณผู้ชมครับพอระหว่างมันหนีเราไปเจอว่ามันเริ่มเอาของคนตายเพราะรถที่มันชิงไปเป็นรถของน้องธนาทิพย์
ใช่
มันก็ต้องเคลียร์ของนี่อันนี้คือเส้นหนีนะฮะคู่ขนานกันไปเลยทางซ้ายมือที่คุณผู้ชมดูอยู่
ค่ะ
และเปิดวงจรปิดตอนมันเคลียร์รถเลยเอามาคู่ขนานกันนะฮะตามผังไทม์ไลน์
ค่ะ
สุดท้ายคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกมันเองเนี่ยพยายามจะไปฝากขายรถเพราะมันรู้แล้วว่ายังไงมันก็จะไม่รอดเพราะในรถเนี่ยมันต้องเอาศพเนี่ยไปเผาเรียบร้อยแล้ว มันจะมีภาพวงจรปิดตอนเคลียร์ของใช่ไหมที่ถือถุงอ่ะเดี๋ยวลองเปิดขึ้นมาคู่ขนานกันเลยนะฮะและสุดท้ายมันไปขึ้นหมอชิดแล้วมันไปโดนจับที่ต่างจังหวัด
ใช่
ล่าสุดครับคุณผู้ชมครับวันนี้หลังจากที่เราไล่เรียงไทม์ไลน์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นวันนี้แก๊งนี้โดนจับมาเป็นที่เรียบร้อย คนที่รับซื้อรถก็คือคุณโบ
ค่ะ
เราถามคุณโบบอกคุณโบทำไมไปรับซื้อรถมาล่ะคุณโบเองก็บอกเขาก็ไม่รู้ว่าเอ้าอีรถคันนี้
อืม
มันซ่อนศพแล้วมันเอาศพไปเผาคุณโบยังบอกว่าตอนนั้นเนี่ยประเมินรถเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าราคาเนี่ยรถคันนี้มันผ่านการชนมาแล้วก็คือรถคนตายที่ฆาตกรมันเอามาขายมันจะต้องมีการทำสีเนี่ยประมาณสัก สองหมื่น ตัวเองก็บอกเอางี้ไหมถ้าจะซื้อเนี่ยเห็นบอกว่าเอาจำนองไว้ก่อน ห้าหมื่น
อืม
ไม่รู้นะฮะจนกระทั่งทำไมฮะตำรวจตามมาเอ้าซวยแล้วรถคันนี้ขนศพของเจ้าของเหรอลองฟังเสียงคุณโบหน่อยฮะคนรับซื้อรถฮะ
คือผมไม่ทราบจริงๆถ้าผมทราบคือถามว่าผมจะเอารถมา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 เยาะเย้ยมามาขับไป
พี่พี่ซ่อมคันไหนคันคันคันเก๋งหรือคันมอไซค์
ไอ้เก่งครับ
ไอ้เก๋งก็คือคันที่ชนเลยคันที่ไอ้วามันขับ
ใช่ครับ ใช่ก็คือมันมาส่งที่ผมกรุงเทพผมบอกเอ้ยอย่างนั้นเอามาเดี๋ยวพี่ซ่อมให้พี่จัดการให้ก็คือตีผมตีเบื้องต้นไปให้มันอ่ะสองหมื่นสอง
ครับ
สองหมื่นสองมันก็คือมันบอกว่าประมาณหมื่นสองผมบอกเอ้ยหมื่นสองผมน่าทำได้อยู่ประมาณเจ็ดพันถ้าหกเจ็ดพันเนี่ยผมจะมี
อ่า
ช่องเหลืออยู่ส่วนต่างเหลืออยู่
ส่วนต่าง อืม
คุณผู้ชมครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยตอนที่แก๊งนี้มันขึ้นต่อรถทัวร์ไปนะฮะแล้วก็แยกไปกับคุณแม่เขาเนี่ยแล้วเขาไปกับแฟนสาววัยกระเตาะเขาเนี่ยนะฮะไปพิษณุโลกเปิดภาพถัดมาเลยครับก็คือไปนอนในโรงแรมใช่ไหมที่พิษณุโลกโดยเบื้องต้นตำรวจก็เลยตามไปลากคอมาได้ในที่สุดเนี่ยนะฮะจากเหตุการณ์ครั้งนี้วันนี้ตำรวจพาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพคุณผู้ชมลองดูจุดเลยนะฮะเพราะตอนที่ทำแผนเนี่ยเขาต้องคุมตัวในวาออกมาจากห้องสอบสวนผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถามอีกนั่นแหละเรื่องแรงจูงใจอะไรต่างๆสำนึกหรือไม่อย่างไรปรากฏเจ้าตัวไม่ตอบคำถามได้แต่พยักหน้า
ค่ะ ใช่
อะไรมันเกิดจากการไม่พอใจใช่ไหม
ก็มีปัญหาอะไรกัน
ว่านิดนึงว่า เบื้องต้นเราคิดอะไรอยู่เราถึงทำ
พูดตรงนี้ให้จบเลยว่าเดี๋ยวไปทำแผนเราจะได้ไม่ต้องร้อน
ว่าพูดได้นะว่า
อืม
รู้สึกผิดไหมว่าพยักหน้าก็ได้ครับว่า รู้สึกผิดไหม อยากอยากขอโทษอะไรกับครอบครัวผู้เสียชีวิตไหมครับเขามีลูกด้วยนะว่า
ตอนนั้นทะเลาะอะไรกันครับ บอกได้ไหม
คือระวังระวังระวังครับบันไดบันไดมันชันนะ
ว่าเรามีดเราเอามาเองเหรอฮะพกติดตัวอยู่แล้วเหรอ
ว่าเราวางแผนที่จะขโมยรถเขาหรือว่ามันทะเลาะกันครับตอนนั้นอ่ะ
มันแค่เราไม่มีเงินจ่ายใช่ไหมวะ
วางแผนนะครับระวังตกครับระวัง
คุณผู้ชมครับหลังจากนั้นอ่ะผมไปอย่างเร็วๆเลยตอนทำแผนเลยก็แล้วกันเนี่ยนะครับเพราะว่าแน่นอนที่สุดจุดที่เขาต้องฆ่าในรถเนี่ยวันนี้ตำรวจพาไปทำแผนโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยพาไปยังจุดที่มีการก่อเหตุแทงโดยเจ้าหน้าที่ได้มีการสวมใส่ชุด
ค่ะ
พี พี อี ใช่ไหมให้กับนายวาแต่ได้แต่ไม่ได้มีการใส่หมวกกันน็อกเจ้าตัวเองเนี่ยถูกใส่กุญแจมือตลอดเวลาซึ่งการทำแผนเนี่ยเอาแน่นอนอันนี้มันเป็นคดีซึ่งไม่ได้มีใครมารุมทำร้ายเขาหรอกเนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้นการทำแผนจุดที่แทงเนี่ยเจ้าตัวยังคงมีเห็นบอกว่าตรงจุดนี้ยังมีเลือดของคนตายติดอยู่เลยแล้วก็เท่าที่สังเกตเนี่ยนะครับ
อืม
การทำแผนในครั้งนี้เขาอ้างบอกว่าตอนแรกที่เขาต้องฆ่าคนขับโบลท์เนี่ยเนื่องจากว่าเขาไม่มีเงินแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับน่าจะขอไม่จ่ายอ่ะ
อืม อืม
พอไม่จ่ายก็เลยทะเลาะพอทะเลาะเสร็จเขาก็บอกเขาแทงเลยโดยคนตายเปิดประตูเนี่ยนะครับเหมือนกับจะหนีลงมาจากรถเขาก็กระหน่ำแทงซ้ำแล้วลากกลับขึ้นมาบนรถ
อืม
โอ้โห คุณผู้ชมโคตรโหดเลย นี่ฮะ คือเอารถเขาคุณไม่มีจ่ายคุณแทงเขาต่อหน้าเมียเด็กของคุณ แล้วคุณก็ลากศพเขากลับขึ้นมา แล้วทางเจ้าตัวเองก็บอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยพยายามจะคิดทบทวนใช่ไหม เลยไม่รู้จะทำไงโทรหาแม่เหรอ
อืม ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วแม่ก็ดันหาน้ำมันด้วยเนี่ยนะฮะ
ให้ให้ช่วย
นี่มันจะมีช็อตที่สองเลยตอนขโมยยางรถยนต์ นี่แสดงว่ามันต้องคิดในหัวแล้วว่าฆ่าเสร็จโทรหาแม่ไม่รู้ใครให้คำปรึกษาซื้อยางรถยนต์นะฮะสุดท้ายเขาบอกว่าขับไปแถวอู่ซ่อมรถซอยหนองใหญ่โดยอู่ดังกล่าวเนี่ยเปิดซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ให้กับชาวบ้านมักจะนำยางไม่ใช้เอามากองรวมกันเอาไว้เจ้าตัวก็เลยเหมือนกับลงไปเอายางเข้ามาสี่เส้นใส่เบาะด้านหลังทับศพคนตายอีกนั่นแหละฮะ
อืม
โอ้โห วันนี้เองเนี่ยช่างช่างก็คืออู่เนี่ยแหละที่โดนขโมยยางเนี่ยคือพี่เอพี่เอก็บอกโอ้ยผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะขโมยไปเพราะไอ้ยางพวกนี้พอซ่อมมอเตอร์ไซค์เสร็จมันไม่มีประโยชน์ก็เลยเอามากองเอาไว้ใครจะนึกว่าอยู่ๆมันเอายางผมไปเผาศพ
อืม
ยางทิ้ง ยางที่ลูกค้ามาเปลี่ยนแล้วก็กองทิ้งไว้
อืมคือใคร
คือเราไม่ได้สนใจอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว
คือใครจะมาเอาก็มาเอาไปเลยอะฮะ
ใช่ใครจะเอาก็เอาได้ อย่างสมมุติว่าพวกที่เป็น สามล้อพ่วงเนาะ เขาก็หยิบเอาไปก็ให้เขาไป
แล้ววันที่เขามาขโมยอ่ะมันมีรถมาจอดหน้าบ้านพี่พี่ตังหิน
คุณผู้ชมครับอ่ะกลับมาตรงนี้
ค่ะ
หลังจากนั้นจุดสำคัญเลยในช่องแปดเราตามขึ้นขึ้นจุดที่เขาเอาไปเผานะฮะปรากฏว่าเห็นบอกว่ามีช่วงหนึ่งการทำแผนเห็นบอกว่าวินาทีตำรวจเนี่ยให้ธูปคนละดอกก็คือลูกกับแม่บอกอ้าวมึงเอาไปขอโทษเขาซะนี่ฮะตรงขี้เถ้าเขาเลยที่มันเผาเขา
อืม ค่ะ
แม่ที่หัวทองใช่ไหมยืนอยู่ข้างๆรักลูกยังไงก็ไม่รู้นะฮะนี่อ่ะฟังเสียงนะฮะให้กราบศพเขาฮะ
ใช่
แม่เอาไหมแม่ด้วย ขอเข้ามาเขาซะขอโทษขอโพยเขาจะได้ไม่มีเวรต่อกัน อโหสิกรรม เราทำผิดกับเขาเราก็ขอโทษขอโพยเขาไปขอขมา เขาไปจะได้มีอะไรต่อกัน
ก็ขออโหสิแล้วก็ขอโทษ
โอเคอ่าปักปักเลยปักปักเลยตรงนั้นปัก
คุณผู้ชมครับและนี่ตอนนักข่าวเราจะถามนะฮะว่าอยากจะมีอะไรขอโทษไหมเจ้าตัวก็ตอบว่าขอโทษไม่ตั้งใจ
ขอโทษครับแล้วก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ถ้าย้อนกลับไปได้จะบอกว่าอะไรบ้างครับ จะทำไหมครับ
ไม่ตั้งใจให้เรื่องรุนแรง
เสร็จเสร็จแล้วปักเลยน้องอ่ะ เสร็จแล้วปักเอาธูปปักเลยไปจะได้ขึ้นรถไป
ครับอ้าวอันนี้ต้องขอบคุณตำรวจอันนี้จับถูกตัวนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นทำงานอย่างรวดเร็วเลยแล้วก็อันนี้พูดง่ายๆก็คือเช็ควงจรปิดก่อนก่อนจะไปจับเพราะฉะนั้นก็เลยถูกตัวแล้วก็จับได้อย่างถูกต้องเนี่ยนะฮะอย่างรวดเร็วด้วย
อืม ค่ะ อืม